สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะช่องนี้ก็บ่ได้ลงแนวทาง อัน รัฐบาลไทยโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะมื้อนี้ยายไพมาพามาเบิ่งนะคะเนาะพี่น้องเนาะอย่าฟ้าวเปิดฟ้าวนายกันเด้อพี่น้องยายไพยากเวียกยากงานเนาะค่ะไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะค่ะแนวทางนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาแนวทางของลุงศรีสปเนาะจ้ะแอดไพเม้งไล่เนาะเพิ่นเอามาจับมัดโฮมกันเป็น2ตัวเทิงนะคะพี่น้อง2ตัวบนตรงเนาะจ้ะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่ามี06 02 96 24 25 94 95และ98เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเด่นล่างแนวทางของเอ็ดเลียมนะคะพี่น้องคะชัดบ่เนาะเนาะค่ะเนาะเด่นล่างงวดที่แล้วนะคะพี่น้อง เพิ่นเด่น7เนาะงวดที่แล้วเด่น4มา94เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เด่นล่างมาได้ทุกหลักเนาะงวดนี้เด่น7นะคะ7ล่างเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10ล่างตัวเดียวของแอดรัชนกเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้เพิ่น10ล่างเพิ่นเข่าได้พี่น้องแต่ว่าหลักหน่วยเพิ่นฟัน93เนาะ หลัก10ล่างสูตรนี้ของแอดรัชนกเข่าเนาะค่ะงวดนี้7เอา7ชนกันกับของแอดเลี่ยมเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องหาแนวมาใส่7อีหยังดีล่ะพี่น้องเฮาบาทที่นี่เนาะผู้ใดได้หลักหน่วยมาค่ะพี่น้องคะเอามาใส่กับ7งวดนี้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าเนี่ย10ล่างมี2ตัวเนาะ6กับ7มาตัวแต่ว่าเพิ่นฟัน7มาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเด่นล่างแอลเด่นว่าสั้น4 5 6 7มาตัวก็ชนกัน7อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ของยายไพได้ยังมาแต่จื้อบ่ได้แล้วได้อพี่น้องเนาะแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะเนาะจื้อบ่ได้แล้วลงไปแล้วเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้หน่วยบนสูตรนี้ยายไพไปตามหาเพิ่นหายไปโดดเนาะค่ะพี่น้องสูตรนี้ของเพิ่นเข้าดีเด้พี่น้องงวดนี้เพิ่นน่าจะเด่น3ร่อง4กับ5นะจ๊ะสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยงวดที่แล้ว ให้ มาได้บนล่างมั้งพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะงวดที่แล้วให้9มาล่างเนาะจากงวดนี้ให้8นะคะพี่น้องคะ8สิมาบนหรือสิมาล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดสวนแตงหรือว่าแอดฟินิกเนาะพี่น้องเนาะตำไทยงวดนี้นะจ้าเด่น3กับ9เนาะถ้า3มาก็จะเป็น6 3 7 3 8 3ถ้า9มาก็จะเป็น9 1 9 2 9 5 9 3และ96สำหรับแนวทางของแอดสวนแตงเพิ่นมี3ตัวพร้อมได้พี่น้อง793 729และ892นะคะสำหรับแนวทางของแอดสวนแตงหรือว่าแอดฟินิกนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นให้มานะจ๊ะโอ้ยยายไพจำชื่อเพิ่นบ่ได้แล้วเด้พี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าบ่ได้เจตนาหลอกลวงผู้ใดเด้อเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาเพิ่นให้เลขเด่นมาแคปหน้าจอเลยพี่น้องเนาะเน้นติด6กับ2ว่าซั่นพี่น้องเลขงวดนี้เนาะเหมือนเลขฝันยายไพเลยเนาะแต่ยายไพที่แรกๆได้เห็น2กับ6แต่ว่าเน้นๆก็คือเพิ่นเน้นมาให้แล้วนะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาเน้นมือหลังก็คือเด่น6เนาะพี่น้องเนาะเด่น6เด่น6เนาะจ้ะที่แรกยายไพมัก2เด้พี่น้องบานมือหลังมาเพิ่นบอกว่าเลขงวดนี้มี6ว่าซั่นพี่น้องคะ6อะไรดี มาจั่วจ้ะอันนี้เป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงความฝันเด้พี่น้องไม่ใช่เลขคำนวณหรือว่าบ่ใช่เลขหยังที่ว่ายายไพบอกคือว่า 2-3 งวดติดมาก็คือเลขฝันที่เพิ่นมากระซิบบอกเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบ่ได้เจตนาหลอกลวงผู้ใดเด้อ ให้เสียเงินเด้อว่าซั่นพี่น้องแค่เอามาเป็นเพียงแนวทางเนาะจ้างวดที่แล้วเลขเด่นล่างของแอดเลี่ยมเนาะค่ะมันมี2สูตรงวดที่แล้ว890มา9เนาะจ้างวดนี้789ตัวใดจะมาเนาะพี่น้องเลขคือมาสูงแท้พี่น้องยายไพคือได้มาต่ำแท้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะแนวทางดังเม็ดทรายนะคะ10หน่วยบนดังเม็ดทรายเนาะจ้างวดที่แล้ว6789เนาะจ้า6 6789มา6เนาะจ้างวดนี้7890ตัวใดจะมาสำหรับแนวทางเด่น10หน่วยบนดังเม็ดทรายเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นเนาะพี่น้องเนาะ แอดนั่นเล่าให้มานะคะพี่น้องคะมาเบิ่งเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าล่างตรงๆงวดที่แล้วให้49เนาะมา94งวดนี้เพิ่นบอกว่า09 01 49และ41มักอีหยังล่ะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองว่าแม่นแอดนั่นเด้ <laughs> ลือลั่นสนั่นเมืองแกไผเว้ามั่วไปเลยว่าซั่นอันนี้เป็นแนวทางของอันแอดพัชมนเนาะพี่น้องเนาะแอดพัชมนว่าซั่นมาเบิ่งเลขเด่นบนเพิ่นก่อนเนาะค่ะ แต้มบนคือแต้ม2ตัวบนเนาะจ้าแล้วก็มาเบิ่งเจาะ10หน่วยบนเพิ่นเนาะจ้าเด่นบนล่าง7เด่น7รอง5นะคะเพิ่นบอกเน้นมา57 59 50 52นะคะ79 70 76 94และ96 94มีสิทธิ์ขึ้นทางเรื่องใดเด้อว่าซั่นเอาผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็จวดจาดได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางสรุปบนว่าซั่นพี่น้องคะสรุปบนเนาะมาเบิ่งแนวทางแต้มบนคือ2กับ5นะจ๊ะพี่น้องเนาะแล้วก็ เด่นที่สุดก็คือ357 159และ7979เนาะพี่น้องเนาะส่วนตัวรองแคปหน้าจอสำหรับแนวทาง3ตัวบนและ2ตัวบนแอดพัชมนเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดหนูน้ำทิพย์นะคะพี่น้องหลักร้อยนะคะงวดที่แล้วหลักร้อยแอดหนูน้ำเพิ่นบอกว่า6กับ2มา6เนาะจ้างวดนี้1กับ7 1กับ7ตัวใดจะมาสำหรับแนวทางหลักร้อยแอดหนูน้ำเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเด่นล่างนะคะเด่นล่างเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะค่ะเด่น2กับ5ว่าซั่นเพิ่นก็สิมี32 52 62 35 65มีตัวกันพร้อมได้พี่น้องสำหรับแนวทางเลขเด่นล่างนะคะเด่นล่างเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นหายไป 2-3 งวดเด้เนาะพี่น้องเทพบรรลือเนาะเพิ่นจะมาใหม่อีกนะคะมาเบิ่งเลขดับเพิ่นบานดับล่างสูตรแรกนะคะดับล่างสูตรนี้ดับ1ล่างว่าซั่นเนาะค่ะ แล้วก็ดับอีกสูตรหนึ่งล่างก็เป็น7กับ8ดับล่างว่าซั่นเอาพี่น้องมัก เลขดับ ของผู้ใดกาแคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เอาลองให้เบิ่งแล้วเนาะมาเบิ่งหน่วยล่างนะคะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางค่ะสำหรับการแจ้งเตือนทางเพจเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะหน่วยล่างแนวทางของแอนนำพูเนาะงวดที่แล้วเข่าซีงวันนี้มาให้มาแค่2ตัวเด้เพิ่นบอกว่า0กับ1มาหน่วยล่างแต่ยายไพ่สิบอกว่าเตือนนะพี่น้อง00เด้อพี่น้อง00มาได้บนล่างนะคะงวดนี้เนาะ เพิ่นเน้น0นะคะ ยายไพ่บอกแล้วเด้พี่น้องบอกแล้วเด้บอกเป็นในๆแล้วเด้บ่ในๆแล้วนอกๆเลยแหละเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นค่ะแนวทางหน่วยล่างตัวเดียวเห็นบ่เพิ่นฟันศูนย์มางวดที่แล้วเข่า4นะคะหน่วยล่างเนาะงวดนี้เพิ่นฟันศูนย์มาหาแนวมาใส่ศูนย์พี่น้อง60มีสิทธิ์มาล่างได้เด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดมัก60 90ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางหน่วยล่างแอดน้ำพุเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางทิศทางเทิงว่าสั่นทิศทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะชอบพิเศษทิศทางเทิงเพิ่นบอกหลัก10อยู่ที่7กับ9เนาะหลักหน่วยอยู่ที่2กับ3จับคู่72 73 92และ93เนาะค่ะ ชอบส่วนโตก็สิเป็น73นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางสูตรนี้เพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะทิศทางบนว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ เอายายไพ่ขอโทษเด้อไปตัดออกพี่น้องเด้อมาเบิ่งแนวทางเด่นล่างบาดพี่น้องเด่นล่างอย่างเดียวเนาะค่ะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่น4กับเก้ามา94เลยเนาะจ้างวดนี้6กับ3เน้น6น่าจะเป็น60ล่ะพี่น้องยายพามีสิทธิ์มาได้เด้พี่น้องเนาะไม่มีสิทธิ์มาได้นะคะพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างอีกสูตรหนึ่งก็คือ7นะคะเทพบรรลือบาดที่นี่เฮามาเบิ่งแนวทางของแอดนั่นเนาะ ตำเล่าแอดนั่นกับเขาดีเด้พี่น้องเมื่อวานตำเล่ายายไปสีเขาเด้พี่น้องตำเล่ายายไปสีเขา73ตัว เขา73ตรงเด่น7กับ3เข้า73ตัวเจาะเลยนะคะสำหรับตำเล่ายายไปสีเมื่อวานเนาะมาเบิ่งเลขเด่นแอนนั่นนะคะเด่นล่างของแอนนั่นกับเขาดีตำเล่าเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นมาซาแน่นะคะพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าเด่น0กับ9เนาะเพิ่นฟัน90เด้อพี่น้องส่วน9 91 41และ40เป็นตัวรองแล้วก็มาล่อง01อีกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดนั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้าเอาเบิร์ดแล้วบ่พี่น้องมาปิดท้ายด้วยแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะยายไพ่ก็สิ แคปหน้าเพิ่นยายไพ่ก็สิมีรูปไทยอันปลาแดกเนี่ยเนาะผู้ใดสนใจปลาร้านะพี่น้องเนาะปลาร้าและแจ่วบองนะคะปลาร้าทำแจงทักไปทางแชทยายไพ่สี Channel ทางเพจยายไพ่สี Channel ใดเนาะพี่น้องเนาะสั่งได้นะคะพี่น้องคะปลาร้าปลาซอยปลาร้าปลาซอยตัดหัวแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะตัดหัวแล้วเนาะค่ะกิโลละ120 บาทส่งให้ฟรีเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักปลาร้านะคะปลาร้าทำแกงตำส้มตำได้แซ่บได้พี่น้องโตบอกปลาร้าปลาซอยตัดหัวแล้ว งามงามแซ่บกะแซ่บพี่น้องค่ะเนาะมาเบิ่งค่ะแนวทางของหนุ่มสุพรรณวันงวดนี้เด่น2กับ1นะจ๊ะเนาะ19 10 11 29 20 21นะคะ210สำหรับตำไทยแอดหนุ่มสุพรรณงวดวันที่16กันยานะคะพี่น้องคะถ่ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า